สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบอนสีของพี่สาวอีกแล้วค่ะ เรืองราหุล ก็ตามคำที่ หลายคนบอกกันเนาะว่าชื่อเรืองราหุล เป็นอย่างจังเอื้นเรือนแต่ก่อน เคยไปเจอเขาเขียนในไอ้ รูปชื่อบอนสีนะแปะไว้ ก็เลยจำมาตั้งแต่เทื่อนั้นเลยเห็นครั้งแรกก็จำนะว่าเรือนราหุลเนาะเพราะว่าหลายคนก็หลายเรียก หลายชื่อ <laughs> ก็เลยเอาเรืองก็เรืองก็เลย เอิ้นเรืองราหุลเสียพี่น้อง สวยงามในของพี่สาวนะคะ เพราะว่า FC บางท่านก็สนใจ ก็เลยจัดทำคลิปใหม่ขึ้นมา บอนในบ้าน ก็บ่ได้เคยโพสต์ขายพี่น้อง ไม่ได้เคยขายออนไลน์ขายกะ ที่สั่งมาที่ลง YouTube กะ มีบ้าง ก็เป็นที่พอใจที่ส่งไปกะขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้บอนพี่สาวพี่น้องสวยงามค่ะ ในเวลาค่ำคืนนะคะ นี่แต่ต้นงามๆเลือกเอาพี่น้อง บางต้นก็คล้าย นารายณ์เรืองภพนะพี่น้อง ก็เบิ่งเอานั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนใดชำนาญบ่อนก็เบิ่งเอานะคะ แต่ก่อนก็รู้แต่ว่าฮกหลงเพราะว่ามีแค่ฮกหลงต้นเดียวนะคะ แต่เขาแผลงเป็นแบบนี้เอง ก็งงคือกันเนาะพี่น้องนี่ ใครชอบต้นใดก็เบิ่งเอานะพี่น้อง อันนี้ต้นแรกนี่ค่ะ พี่สาว เรียก800 บาทค่ะต้นแรก มืดๆเนาะกลางคืนก็เลยบ่อยากเห็นพี่น้อง <laughs> มีแต่ต้นงามๆพี่น้องเอ้ย สวยงามมากๆนะคะต้นน้อยก็มีต้นเล็กต้นน้อย ใครสนใจก็สอบถามเอาเองนะคะ ชอบต้นใดมักต้นใดก็ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ขายถูกๆพี่น้อง เป็นราคารวมส่งพี่น้องเลย ถ้าซื้ออยู่แถวบ้านจะถูกกว่านี้นะคะ ค่าส่งแพงพี่น้องคะ ขนาดต้นเดียวก็เกือบร้อยเลย นี่ต้นนี้นี่800นี่ต้นแรก ต้นที่หนึ่ง800 บาทค่ะ ต้นที่สอง600 บาท สังเกตเอาเด้อว่ามีจักใบ ต้นที่สาม700 บาทค่ะ รวมส่งค่ะ ต้นที่สามแล้วนะคะ อีกต้นน้อยบ่เอา ต้นที่สี่ ก็600 บาทค่ะ เบิ่งกลางคืนบ่อยากชัดเจนมาเบิ่งยามมื้อเช้าอีกพี่น้องนี่อันนี้ต้นแรกนี่800 บาทเนี่ย ใบใหญ่ ถ้าส่งก็ส่งกล่องใหญ่อีกพี่น้อง นี่ต้นที่สองนี่600 บาท สังเกตเอาพี่น้องมีจักใบจักยอดนะ นี่ต้นที่สามนะคะ700 บาทรวมส่งค่ะ ต้นที่สี่ ก็600 บาท ทุกต้นรวมส่งค่ะ ต้นนี้ก็700 บาท เพราะว่าลายเขาสวยนะคะ เนี่ย ลายสวยมากเลยค่ะ700 บาทรวมส่งค่ะ ในกระถางนะคะ ต้นเล็กก็มีเยอะเลย ต้นเล็กเนี่ยไม่แพง ถ้าซื้ออยู่บ้านถูก ถูกหลายพี่น้อง อันนี้เพื่อแพ็ค เพื่อค่าแพ็ค ค่าส่งอีกเนาะพี่น้อง สนใจก็ติดต่อใต้คลิปนะคะ จะเอาเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ